สองยอดมวยจองกฐิน แอนต้า ขอโทษ เมืองไทย หลังทำท่าจูบปากใส่ฉลองชัยศึก ONE ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าทันทีกับการฉลองชัยของแอนต้าคาเซมนักชกชาวฝรั่งเศส เบลารุสในศึก ONE ลุมพินี 126 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา โดยนักมวยต่างชาติวัย 26 ปีโชว์ฟอร์มสวยเป็นฝ่ายเอาชนะ TKO ขุนศอกผีดิบ เมืองไทย PK แสนชัยไปได้ในยกที่ 3 คว้าเงินรางวัลโบนัสพิเศษ 350,000 บาทไปครอง อย่างไรก็ตามหลังจบไฟเจ้าตัวกลับทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมด้วยการทำท่าเอานิ้วมาไว้ตรงปากเย้ยคู่ชก ทำนองว่าไม่ต้องพูดมากแน่นอนงานนี้แฟนมวยชาวไทยถึงกับรับไม่ได้ ขณะที่นักมวยดังทั้งวันฉลองPK แสนชัยมวยไทยยิมและเสือคิมสจ.ต้องปราจีนต่างก็ไม่พอใจพร้อมอาสาขอเอาคืนแทนบนสังเวียนทันที ก่อนที่สุดท้ายแอนต้าคาเซมได้สำนึกผิดและตัดสินใจรอพบเมืองไทย PK แสนชัยหลังจบรายการเพื่อขอโทษกับการกระทำของตัวเองพร้อมทั้งชี้ว่าเป็นการทำไปเพราะอารมณ์ในตอนนั้นและถือเป็นบทเรียนของเจ้าตัว